นี้เรามาคุยกันในเรื่องของบริจาคต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มจริงไหมหรือว่าเสียภาษีขายหรือเปล่านั่นเองนะครับพูดกันง่ายๆแบบนี้นะครับ บริจาคเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามส่วน นะครับซึ่งท่านอาจารย์สุเทพเนี่ยทำสไลด์ไว้สไลด์หนึ่งนะครับถือว่าดีมากนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบริจาคโดยตรงนะครับ จริงความจริงแล้วเนี่ยเรื่องของการบริจาคเนี่ยก็จะมีเกี่ยวข้องนะครับกับกฎหมายภาษีอยู่สามส่วนนะครับเรื่องแรกก็คือภาษีพระราชกฤษฎีกาสองสามเก้านะครับพูดเรื่องการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับสินค้าหรือทรัพย์สินที่นำไปบริจาคนะครับหรือว่าประกาศ vat ฉบับที่สี่สิบนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสองวงเล็บสิบเก้าและข้อสองวงเล็บยี่สิบเนี่ยนะครับซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องของการยกเว้นนะครับภาษีขายเช่นกันนะครับและบริจาคอีกเรื่องนึงสำหรับนิติบุคคลก็คือมาตราหกสิบห้าตรีวงเล็บสามนะครับว่าการบริจาคนั้นเป็นบริจาคโดยเสน่หาหรือการกุศลนะครับซึ่งหักค่าใช้จ่ายทางนิติบุคคลเนี่ย นะครับได้ไม่เกินร้อยละสองของกำไรสุทธินะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนอุปกรณ์การศึกษาเนี่ยร้อยละสิบของกำไรสุทธิก็หรือว่าสิบส่วนร้อยสิบนั่นเองนะครับซึ่งก็มีการคำนวณที่ซับซ้อนพอสมควร บริจาคโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะครับหรือว่านิติบุคคลเนี่ยถ้าบุคคลเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลก็เอาไปถือเป็นรายจ่ายนะครับในเรื่องของการบริจาคนะครับฉะนั้นบุคคลเนี่ยเวลาบริจาคเนี่ยกฎหมายนะครับค่อนข้างจะ ให้สิทธิ์ค่อนข้างจะน้อยก็คือคุณจะต้องบริจาคเป็นเงินสดเท่านั้น นะครับห้ามบริจาคเป็นทรัพย์สินนะครับแล้วก็หักเป็นรายจ่ายได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย นะครับก็คือจะมีเงินได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยก็มีเงินได้เท่าไหร่ก็หักได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบุคคลแล้วเนี่ยก็หักได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับถ้าใครบริจาคแล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราบริจาคผ่านระบบ e-donation เนี่ยนะครับแทบไม่ต้องเก็บเอกสารหลักฐานการบริจาคไว้เลยนะครับซึ่งสรรพากรเองก็เขาเรียกว่ากำลังรณรงค์นะครับให้มีการบริจาคผ่านระบบ e-donation แต่ในมุมของนิติบุคคลเนี่ยและมีคนทำผิดกันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเพราะว่านิติบุคคลถ้าบริจาคกันเป็นเงินสดก็จบเช่นเดียวกัน นะครับไม่ว่าคุณจะบริจาคให้กับหน่วยงานภาครัฐหน่วยหน่วยงานสาธารณการกุศลต่างๆนะครับนะบางส่วนก็ได้สิทธิ์สองเท่าซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีสิทธิ์สองเท่าพอสมควรนะครับบริจาคให้กับโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับหรือตอนนี้ในในของโควิดเนี่ยนะครับก็จะมีการบริจาคผ่านระบบเข้าบัญชีสำนักงานปลัด นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้สองเท่าเช่นกันนะครับแล้วถ้าบริจาคเป็นทรัพย์สินก็ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มบริจาคแล้วทำไมต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยแล้วถือเป็นการขายการบริจาคเนี่ยสมมุติว่าเราบริจาคถุงมือนะครับตอนนี้ก็มีหลายหลายที่นะครับบริจาคถุงมือให้กับโรงพยาบาลต่างๆบริจาคหน้ากากอนามัยบ้างล่ะนะครับบางคนก็อะไรที่เราบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะซื้อเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆหน่วยงานราชการต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเวลาเราซื้อมาเนี่ยปรากฏว่าเราสมมติว่าเราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วมีภาษีซื้อมาเจ็ดบาทเนี่ย นะเขาบอกว่าไอ้ภาษีซื้อเนี่ยถ้าเราบริจาคไม่ถูก นะครับเงื่อนไขเนี่ยภาษีซื้อก็ถือเป็นภาษีซื้อต้องห้าม นะครับ แล้วรายจ่ายของภาษีซื้อก็เป็นรายจ่ายต้องห้ามด้วยนะครับเว้นแต่ว่าถ้าบริจาคนั้นให้กับองค์การกุศลสาธารณะต่างๆเนี่ยภาษีซื้อที่เกิดขึ้น ห้ามถือเป็นเครดิตภาษีแต่ให้เอาไปนำรวมเป็นรายจ่ายนะในส่วนหนึ่งของค่าบริจาคได้นะครับแต่มันก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ว่าซื้อของร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีภาษีซื้ออยู่ร้อยหนึ่งภาษีซื้ออยู่เจ็ดบาทเนี่ยสามารถนำภาษีซื้อเนี่ยไปเครดิตภาษีขายได้ด้วยนะครับฉะนั้นเราก็จะแบ่งการบริจาคเนี่ยออกเป็นสามกลุ่มพวกเรานักบัญชีหรือว่าผู้ประกอบการที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับเวลาจะบริจาคเนี่ยถ้าบริจาคเป็นเงินสดเนี่ยจบเลย นะครับก็จะจบไปเลยไม่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับค่อยไปพิจารณาในเรื่องของการบริจาคนั้นเป็นรายจ่ายของนิติบุคคลได้หรือไม่นะครับแต่ที่กังวลกันมากๆก็คือบริจาคแล้วต้องเสียภาษีขายนี่แหละนะครับฉะนั้นเรามาดูในมุมของภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนมุมภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับถ้าเราบริจาคให้กับ องค์การกุศลสาธารณะนะครับซึ่งประกาศ นะตาม อธิบดีสรรพากรหรือกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาของราชการนะครับโรงพยาบาลราชการสภากาชาดวัดวาอารามเนี่ยนะครับโรงเรียนไม่ว่าจะของรัฐหรือของเอกชนที่ประกอบกิจการในรูปแบบนิติบุคคลเนี่ยนะครับหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยถือเป็นองค์กรกุศลสาธารณะ นะครับเวลาเราซื้อของมาบริจาคเนี่ย ก็สามารถลงเป็นรายจ่ายนะครับถ้าเป็นนิติบุคคลนะครับก็สามารถลงเป็นรายจ่ายได้ นะครับรายจ่ายค่าบริจาค แล้วภาษีซื้อที่เกิดขึ้นจากการซื้อทรัพย์สินเหล่านั้นมาบริจาคเนี่ย นะครับสามารถที่จะลงเป็นรายจ่ายได้เช่นเดียวกันแต่ห้ามนำไปเครดิตภาษีขาย นะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกเนี่ย ถ้าเป็นองค์การกุศลสาธารณะเนี่ยนะครับคุณจะ ถือเป็น รายจ่ายได้ นะครับโดยนำภาษีซื้อเนี่ยไปถือเป็นรายจ่ายนะครับในส่วนของนิติบุคคลเนี่ยก็ เป็นรายจ่ายได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสองส่วนร้อยสองนั่นเองนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ นะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราบริจาคให้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นองค์กรนะครับหน่วยงานราชการที่มีโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะประกาศขึ้นมาแล้วก็ตั้งเป็นหน่วยเป็นองค์กรขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเกิดน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมที่ภาคอีสานคราวก่อนโน้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพายุนะครับไม่ว่าจะเป็นวาตภัยนะครับไฟไหม้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับหน่วยงานราชการเขาก็จะจัด นะครับโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ประชาชนเอกชนต่างๆเนี่ยส่งสิ่งของเข้าไปนะครับเพื่อหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะเอาไปบริจาคต่อ นะครับฉะนั้นถ้าเข้าไปเงื่อนไขแบบนี้ถ้าเกิดเขามีโครงการแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะครับนะว่าให้หน่วยงานบริจาคให้หน่วยงานราชการนะครับแล้วหน่วยงานเนี่ยเอาไปบริจาคต่อ นะครับก็จะมีการประกาศขึ้นมานะครับถ้าโครงการเหล่านี้ถ้าเราซื้อทรัพย์สินไป นะครับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็ถือเป็นรายจ่ายได้หนึ่งร้อยบาทเลยและถ้ามีภาษีซื้อมาเจ็ดบาทเนี่ยคุณสามารถเอาภาษีซื้อเนี้ยนำไปเครดิตภาษีขายได้มีเงื่อนไขนี้เงื่อนไขเดียวเท่านั้น นะครับซึ่งให้ไปดูประกาศ อ่าเขาเรียกว่าอธิบดีฉบับที่สี่สิบข้อสองวงเล็บสิบเก้ากับวงเล็บยี่สิบเนี่ย นะครับก็จะมีเงื่อนไขบอกว่าถ้าเป็นพวกโรงเรียนสถานพยาบาลนะครับนะของราชการเนี่ยนะครับคุณก็จะได้รับยกเว้นคือทรัพย์สินที่นำมาไม่ถือว่าเป็นการขายไม่เสียภาษีขายและภาษีซื้อเนี่ยสามารถที่จะเครดิตได้ นะครับส่วนจะได้สองเท่าหรือเปล่าก็ไปดูเงื่อนไขในครั้งนั้นๆนะครับนี่คือกลุ่มที่สอง นะกลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นการบริจาคให้กับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับเป็นการบริจาคให้กับหน่วยงานราชการต่างๆเช่นกรมสรรพากรบ้างล่ะ นะครับบางคนประกอบธุรกิจขนส่งก็ บริจาคให้กับโรงพักสถานีตำรวจหน่วยงานที่เราทำธุรกิจแล้วมันเกี่ยวข้องด้วยนะครับบางครั้งเขาขอความร่วมมือบริจาคตู้เย็นบริจาคแอร์ให้ห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ นะครับ ถ้าการบริจาคเหล่านี้เนี่ยถ้าเราซื้อของมาหนึ่งร้อยบาทนะครับทรัพย์สินนั้นมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ย คุณก็สามารถลงเป็นทรัพย์สินได้หนึ่งร้อยอ่าลงเป็นรายจ่ายได้หนึ่งร้อยบาท แต่ภาษีซื้อเนี่ยถือเป็นภาษีซื้อต้องห้ามไอ้เจ็ดบาทเนี่ย นะครับเป็นภาษีซื้อต้องห้าม นำไปเครดิตภาษีขายและภาษีซื้อต้องห้ามนี้ก็ถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามด้วย นะครับแล้วมันก็จะแตกต่างกัน เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเป็นอองค์การกุศลพวกสภากาชาดพวกโรงพยาบาลในกลุ่มแรกเนี่ย ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเป็นรายจ่ายได้หนึ่งร้อยภาษีซื้อเจ็ดบาทก็เอาไปลงเป็นรายจ่ายได้ฉะนั้นลงเป็นรายจ่ายได้หนึ่งร้อยเจ็ดบาท นะรายจ่ายการกุศลแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นการบริจาคการกุศลสาธารณะแต่ไม่ได้อยู่ประกาศ ของกระทรวงการคลัง คุณก็ยังลงเป็นรายจ่ายได้อยู่ดีหลายคนบอกว่าอาจารย์ลงไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในประกาศกระทรวงการคลังต้องถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามทั้งจำนวนนะครับกฎหมายก็พูดไว้ชัดนะครับว่า การบริจาคเนี่ยขอให้เป็นต่อสาธารณะเถอะประโยชน์ต่อสาธารณสูตรได้ นะครับว่าทำประโยชน์ให้สาธารณะฉะนั้นเราบริจาคให้กับกรมสรรพากร ก็เป็นหน่วยงานที่เขาดูแลประชาชนผู้เสียภาษีนะครับบางที่เขาบอกว่าเอ้ยแอร์เสียเนาะ นะพวกเราไปนั่งเสียภาษีกันอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่มีงบประมาณมาผู้ประกอบการบางรายก็ใจดีนะครับก็เอาแอร์ไปบริจาคให้กรมสรรพากรกรณีแบบนี้ก็ถือว่าทรัพย์สินที่บริจาคนั้นน่ะก็ยังถือเป็นรายจ่ายได้ นะครับส่วนภาษีซื้อเท่านั้นเองนะครับที่ห้ามนำไปเครดิตและถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม นะนี่ก็คือข้อแตกต่าง นะครับข้อแตกต่าง แต่นะครับในกรณีที่สามเนี่ย เวลาบริจาคเนี่ย นะครับไอ้ไอ้ของที่ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเวลาบริจาคเนี่ยคุณต้องเสียภาษีขายด้วย นะลงในรายงานภาษีขายแต่ไม่ต้องออกใบกำกับภาษี นะฉะนั้นกรณีที่สามเนี่ยที่คุณบริจาคให้กรมสรรพากรสถานีตำรวจนะครับ คุณสามารถที่จะลงรายจ่ายได้หนึ่งร้อยภาษีซื้อเป็นภาษีต้องห้ามเป็นรายจ่ายต้องห้ามส่วนเวลาบริจาคคุณต้องเสียภาษีขายด้วยอันนี้มันจะโดนกรณีนี้นะครับ นะครับถือเป็นภาษีขายฉะนั้นหนึ่งร้อยบาทคุณซื้อมาหนึ่งร้อยเวลาคุณให้เข้าไปคุณก็ต้องเสียภาษีขายหนึ่งร้อยบาทแล้วไอ้ภาษีขายหนึ่งร้อยบาทเนี่ย นะครับ เราก็ต้องถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามด้วยฉะนั้นก็เท่ากับว่าเราจะต้องบริจาคเวลาเราซื้อของเหล่านี้มาเท่ากับเราบริจาคไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบสี่บาทถูกไหมเราซื้อของมาหนึ่งร้อยเจ็ดบาทแล้วก็ต้องนำส่งภาษีขายอีกเจ็ดบาทเท่ากับเราต้องจ่ายไปหนึ่งร้อยสิบสี่บาท นะฉะนั้นเราอาจจะต้องจ่ายเป็นเงินก็ได้แต่หลายครั้งเนี่ยผู้ประกอบการบอกเป็นสิ่งของดีกว่านะครับแล้วก็ติดชื่อว่าบริจาคโดยบริษัทจอมเทพอยู่ที่กรมอยู่ที่พื้นที่นั้นพื้นที่นี้อยู่ที่โรงพักนั้นโรงพักนี้ นะครับอันก็เลยสรุปได้นะครับว่าเรื่องของการบริจาคเนี่ย นะครับต้องดูให้ดีว่า เราบริจาคให้ใคร แต่ถ้าเกิดว่าเราบริจาคแบบโอ้โหอันนี้บริจาคแบบชอบโดยส่วนตัวเลยนะสมาคมศิษย์เก่า รามคำแหงสมาคมศิษย์เก่าโน่นนี่นั่นนะครับถ้ากรณีนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นรายจ่ายส่วนตัวนะครับก็เป็นรายจ่ายต้องห้ามไปด้วย นะครับก็ให้ดูให้ชัดเจนว่าเราบริจาคให้ใครเราจะได้บริหารภาษีได้ถูก นะครับในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยแต่ละกรณีนะครับเราก็ถือเป็นรายจ่ายได้นะครับแต่ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าไม่เกินสองส่วนร้อยสองหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ นะครับเว้นแต่ว่ามันเราจะบริจาคให้กับโรงเรียนสถานการศึกษานะครับอุปกรณ์การศึกษาเนี่ย นะครับอาจจะได้ถึงสองเท่านะครับแต่แล้วก็ไม่เกินสิบ นะของกำไรสุทธิหรือสิบส่วนร้อยสิบนั่นเองก็จะมีการคำนวณเป็นขั้นๆมานะครับเอาคำนวณเรื่องของการบริจาคให้โรงเรียนก่อนแล้วมาคำนวณบริจาคนะครับซึ่งก็ไปดูในเว็บไซต์ของอาจารย์สุเทพท่านก็เคยอธิบายไว้ นะครับหลายๆท่านอธิบายไว้นะครับ ฉะนั้นมาต่อหลังจากที่เรารู้แล้วว่าบริจาคให้ใครบ้างต้องเสียภาษีอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูว่าถ้าบริจาคแล้วเนี่ยไอ้หลักฐาน ในการที่จะเอามายืนยันต่อเจ้าพนักงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราบริจาคเป็นเงินสดนะครับก็จะมีใบเสร็จให้ นะครับแต่ถ้าเราบริจาคเป็นสิ่งของนะครับก็ควรมีใบขอบคุณจากหน่วยงานต่างๆใบอนุอนุโมทนาบัตรนะครับจากวัดวาอารามนะครับต่างๆเหล่านี้ให้เรามาพร้อมกับแนบนะครับไอ้สิ่งของที่เราซื้อเนี่ย นะครับเพื่อไปบริจาคเนี่ย นะไว้เป็นหลักฐานด้วยว่าเนี่ยมันมันจับคู่กัน นะครับ หลายคนถามว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดเราบริจาคเป็นสินค้าที่เราผลิตเองล่ะ นะให้ใช้ราคาไหนก็ต้องใช้ราคาต้นทุนในการผลิตนั่นแหละนะครับเป็นราคาที่บริจาค นะครับซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดูเหมือนง่ายๆนะครับแต่ว่ารายละเอียดฝากให้พวกเราไปดูกันว่าบริจาคเนี่ยนะครับกรณีไหนต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มกรณีไหนไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มกรณีไหนที่ภาษีซื้อเนี่ยให้นำไปถือเป็นรายจ่ายได้ กรณีไหนที่ภาษีซื้อนำไปเครดิตภาษีขายได้ด้วย นะครับหรือกรณีไหนที่ภาษีซื้อเนี่ยถือเป็น รายจ่ายต้องห้ามและห้ามเครดิตภาษี นะครับแถมมีภาษีขายด้วยฉะนั้นผมก็บอกแล้วว่ามันมีทั้งหมดสามช่องช่องแรกเนี่ยนะครับเป็นช่องของ องค์กรสาธารณการกุศลต่างๆนะครับช่องที่สองก็จะเป็นองค์กรของราชการที่ประกาศตามโครงการต่างๆเพื่อบริจาคให้กับรัฐแล้วรัฐก็ออกไปบริจาคต่อ นะครับเฉพาะช่องนี้เท่านั้นเองที่ภาษีซื้อสามารถเครดิตภาษีขายได้ นะครับส่วนช่องที่สามบริจาคให้กับหน่วยงานต่างๆที่เป็นสาธารณประโยชน์เนี่ย นะครับหลายคนบอกว่าเป็นรายจ่ายต้องห้าม นะครับซึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจผิดความจริงแล้วยังสามารถเป็นรายจ่ายได้เพียงแต่ภาษีซื้อเนี่ยเป็นภาษีซื้อต้องห้ามนำไปเครดิตภาษีขายและภาษีซื้อนั้นยังเป็นรายจ่ายต้องห้ามด้วยและเมื่อบริจาค ภาษี ขายเกิดขึ้นด้วยต้องนำส่งภาษีขายและภาษีขายที่เกิดขึ้นก็ให้ถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งสำหรับนักบัญชีเนี่ยหลายคนก็สอบถามมานะครับเวลาไปตรวจสอบหลายที่นะครับหรือผู้ประกอบการถามหรือแม้แต่นักบัญชีเองถามเนี่ยว่าอาจารย์แล้วเราจะบันทึกอย่างไร นะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ยคุณซื้อถุงมือแพทย์เนี่ยไปบริจาคโรงพยาบาล นะครับ ถุงมือเนี่ยสมมุติมูลค่า หนึ่งแสน บาทมีภาษีซื้อมา เจ็ดพัน บาทนะครับถ้าเราบริจาคให้โรงพยาบาลให้กับกลุ่มแรกนะครับที่เป็น องค์กรสาธารณการกุศลเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทที่เราจ่ายเงินไปเนี่ยคุณสามารถลงเป็นรายจ่ายการบริจาคได้ทั้งจำนวน นะครับแต่ส่วนจะเกินหรือเปล่าค่อยไปดูตอนสิ้นปีว่าเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิไหม นะครับกรณีเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อ นะครับหน้ากากหรือถุงมือเนี่ย ไปให้กับหน่วยงานของรัฐ ที่จัดตั้งขึ้นและเอาไปบริจาคต่อ นะครับถ้าเขาประกาศขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าถุงมือที่ซื้อ หนึ่งแสน บาทเนี่ย ลงเป็นรายจ่ายได้และไอ้ เจ็ดพัน บาทที่เป็นภาษีซื้อเนี่ยก็เอาไปเครดิตภาษีขายได้ด้วยนะครับฉะนั้นลงเป็นรายจ่ายได้เพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะครับรายจ่ายบริจาค แต่ถ้าถุงมือนี้ นะครับ หนึ่งแสน บาทซื้อไปให้กับสถานีตำรวจโรงพัก นะครับโรงพักก็จะเราก็จะได้ค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน บาทส่วนอีก เจ็ดพัน บาทเนี่ยเป็นภาษีซื้อต้องห้ามและเป็นรายจ่ายต้องห้าม และวันที่เราไปบริจาคเนี่ยนะครับก็ถือเป็นการขายด้วยในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องลงรายงานภาษีขายแต่ไม่ต้องออกแบบกับภาษี คุณก็นำส่งภาษีขายอีก เจ็ดพัน บาทและ เจ็ดพัน บาทที่นำส่งที่จ่ายไปเนี่ยก็ถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามด้วยฉะนั้นเคสนี้ก็จะเป็นรายจ่ายต้องห้ามภาษีซื้อ เจ็ดพัน กับภาษีขาย เจ็ดพัน ก็รวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับอันนี้ก็คือกรณีที่ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผลิตสินค้าเพื่อขายเนี่ย นะครับเราก็จะถ้าเป็นถุงมือนี้เราผลิตขึ้นมาเองนะครับก็เดบิตเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการบริจาค นะครับสมมุติว่า หนึ่งแสน ถ้าเราไปซื้อเขา หนึ่งแสน ถ้าเราผลิตเอง ห้าพัน ห้าหมื่น เราก็เดบิตค่าบริจาค ห้าหมื่น บาท นะครับแล้วก็ เครดิตตัวถุงมือออกเพราะถุงมือตอนนี้มันเป็นสินค้าเราไงเราก็ล้างทิ้งออกไปตัดสินค้าออกกรณีบางคนบอกอาจารย์แล้วไอ้ตัวทรัพย์สินที่เราใช้แล้วล่ะ แล้วเรานำไปบริจาคล่ะอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่มีคำถามถามบ่อย นะครับบางคนซื้อรถกระบะมาใช้มันเก่าแล้วนะครับหลายคนเอาไปบริจาควัดเพื่อให้วัดได้ส่ง ขน ข้าวขนของไปให้ญาติโยมเวลาเขาจัดกิจกรรมต่างๆหรือบรรทุกพระภิกษุไปงานต่างๆเหล่านี้ก็บริจาครถยนต์ให้ก็มีนะครับ ฉะนั้นเวลาบริจาคทรัพย์สินที่ใช้แล้วเนี่ยเวลาคุณบริจาคเนี่ยคุณจะต้องล้างตัวทรัพย์สินนั้นออกแล้วล้างค่าเสื่อมสะสมนั้นออกสมมุติว่ารถกระบะคันนี้เนี่ย นะครับมูลค่าเดิมทีเนี่ยมัน เจ็ดแสน บาทแล้วใช้มาเกินห้าปีแล้วตอนนี้มันก็เก่าแล้วใช้มา เจ็ดแปด ปีแล้วมันเก่าแล้วล่ะแต่ยังใช้ได้อยู่ก็อยากจะบริจาคให้วัด นะครับเราก็ต้อง เดบิตเงินบริจาค ทิ้งไว้ก่อน นะครับแล้วก็เดบิตค่าเสื่อมราคาสะสมเนี่ยนะครับหลายปีแล้วนี่มันก็เหลือบาทเดียวก็สมมติรถ กระบะคันนี้ เจ็ดแสน ก็เป็น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพราะเราจะเหลือไว้บาทเดียว ใช่ไหมครับแล้วก็เครดิตรถกระบะไป เจ็ดแสน เพราะล้างทรัพย์สินออกนะครับฉะนั้นเงินค่าบริจาคเหลือเท่าไหร่ก็ค่าบริจาคก็เหลือแค่บาทเดียว นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้ได้แค่บาทเดียว นะแต่ถ้าบริจาคกรณีแบบนี้ นะครับถือเป็นการขายด้วย นะครับภาษีขายก็เกิด นะบริจาคให้วัดภาษีขายเกิดด้วย นะครับอันภาษีขายเกิดเอาราคาไหนก็ให้เอาราคา นะครับราคาตลาดของรถกระบะคันนี้ นะครับไปถือเป็นภาษีขาย นะครับเช่นรถกระบะคันนี้นะวันนี้มันขายได้อยู่แสนหนึ่งนะครับคุณต้องนำส่งภาษีขาย เจ็ดพัน ด้วยนะครับแล้วก็ถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีนะครับสำหรับหลายคนที่เอาทรัพย์สินนำทรัพย์สินไปบริจาคนะครับหลายหน่วยงานบางครั้งเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยปรากฏคอมพิวเตอร์มันหมดสภาพแล้วละ ห้าหก ปีแล้วล้าสมัยแล้วก็เอาไปบริจาคให้โรงเรียนเพื่อให้เด็กได้ทดลอง เด็กนักเรียนได้ใช้กันเนี่ยนะครับก็ใช้หลักเกณฑ์นี้นะครับในการบริจาค นะทุกครั้งที่บริจาคทรัพย์สินก็ถือเป็นการขายด้วยนะครับ ฉะนั้นทุกคนเนี่ยนะครับที่จะบริจาคเนี่ยควรจะบริจาคเป็นเงินถ้าบริจาคได้แต่หลายคนเนี่ยต้องการบริจาคเป็นสิ่งของเพราะมันติดโลโก้ของบริษัทอยู่ นะครับสิ่งสำคัญนะครับหลายคนบอกว่าอยากจะวางแผนภาษีก็พึงระลึกไว้นะครับถ้าบริษัทเราขาดทุนเนี่ยก็แสดงว่าสิ่งที่บริจาคไว้เนี่ยเราก็ได้แต่บุญกุศลที่ได้ทำไปนะครับแต่เรามาใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีไม่ได้ฉะนั้นการบริจาคจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนั่นหมายความว่าบริษัทในปีนั้นๆเนี่ยบริษัทเราจะต้องมีกำไร